สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ เพจนะครับ วันนี้มายังไงเนี่ย สองคันเลยครับ โอ้โห SK 200 ครับ ตัวนี้ ใหญ่มากเลยดูดิ แม่ รถเสี่ยแม็กครับ แมคโครสองคันครับ เมื่อวานเอามาลงที่บ้านครับ เสียดายนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนลงครับ <coughs> มืด มืดพอดี 200 ครับ SK 200 สองคันเลยครับ <coughs> รถเทรลเลอร์เมื่อวานก็มาสองคัน สองคันเลย เทรลเลอร์ นี่ก็จะจอดนี่แหละ จะจอดทำไปลงบ่อนะครับ ไปลงบ่อ แต่ไม่รู้ว่าพื้นที่ที่ไหน ขายรถพ่วงแล้วมาออกแมคโครอย่างงี้บ่ ไม่ได้ดิ รถพ่วงคันเดียว รถพ่วงคันหนึ่ง มันจะได้แมคโครตัวนี้ไหมหนอ เนี่ย ผมว่าแมคโครตัวนี้แพงกว่ารถพ่วงหรือเปล่า ไม่รู้นะ ก็ผมก็ถนัดทางรถพ่วง แล้วถ้าให้ผมมาออกรถแมคโครมาทำงาน ขุดดินขุดอะไรเงี้ย มันก็ไปไม่ได้อีกอะ หรือยังไง มันก็ไปไม่ได้อีก หรือจะเอารถเทรลเลอร์คันนี้มาจอดไว้แถวๆบ้านคันหนึ่ง เอาไว้ขนย้ายครับ มาจอดไว้นี่ เอามาจอดไว้นี่สักคันหนึ่ง เบอร์โทรตามนี้ เสี่ยแม็กครับ นี่ก็เป็นเปอร์เฟีย 12 ล้อก็ไว้ย้ายใกล้ๆครับ คือระยะใกล้ๆ เมื่อวานมา อยู่ที่สายตี 4 อีกสองคัน โอ้ ตัวนี้เป็น 10 น็อตครับ เป็นยางเล็กอะ เป็นยางเล็กอะ นี่ก็ไว้ย้ายใกล้ๆ ไว้ย้ายใกล้ๆ นี่ก็เป็น รถ12ล้อครับ ไว้ย้ายแบบระยะแบบจากนี้ไปตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย สวยมากเลยคันนี้ เนี่ยอยากได้อนาคตเนาะ อนาคตของเราเนาะ ใครจะไปรู้ใครจะไปมองเห็นล่ะ เพื่อ มีแบบนี้ มาอยู่เป็นของเจ้าของอะไรประมาณนี้ ถ้าให้ผมออกรถ แมคโครมาทำงานมันก็ยังไงยังไง เราถนัดทางด้านรถพ่วงแล้วแต่ถามว่าถ้าเราออกแบบเนี้ยได้ไหมก็ได้นะ เนี่ยเอามาไว้วิ่ง เทเลอร์ย้ายรถ เกี่ยวรถแมคโครพวก200ครับอันนี้3เพลา เฮ้ยไฟท้ายเท่ยัง เล็กนิดเดียวเอง กระทะมิเนียมอ่ะอย่างสวยเลยอ่ะ8น็อต8น็อตอย่างสวยเลยอ่ะ ดูดิ เป็นมีเนียมแท้ ชอบครับมีเนียม ชอบมากเลย อ่ะ มาจากไหนอ่ะ
ไปคันเหลืองไปลง
ลงอยู่ไหน
ไหนนี่ไอ้ตรงเลี้ยวซ้ายของป้อมตชด
อ๋อตรงนี้สาย7นี่นะ
ครับตรงไปนู่น
ตรงไปนู่น
เดี๋ยวเอาไอ้ฟิกมาจอดไปนี่
อ๋อไอ้คันเขียวมาจอดนี่
ครับ
เอาวนจอดตรงนั้นก็ได้ นะ
ครับครับ
ล่มๆหรือไม่ก็ฝั่งนี้ก็ได้เวลาแดดเย็นมามันก็จะล่ม แล้วแต่อยากจะจอดตรงไหน
เมื่อคืนตรงไหนโทรหาไอ้แม็กไอ้แม็กก็ไม่รับ
ตอนนี้ปั่นง่ายครับ นี่ก็จะให้ทีมงานพักอยู่นี่เลย พักทั้งหมดเลย เดี๋ยวกำลังจะย้ายมาอีกคันหนึ่ง ตัวนั้นตัว แต่สองคันนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะยังไม่รู้ มาถึงเมื่อวานครับมาถึงเมื่อวานเสียดายไม่ได้ถ่ายตอนเมื่อวานเนาะ มันเย็นพอดีอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราก็เริ่มใหม่ก็ได้นี่
ก็ใช่รถก็จอดอยู่นี่
ตะกายขึ้นแป๊บเดียวลูกพี่ไม่ยากหรอก
<laughs>
แม่รถเรามีเอง
เออ
พอตะกายลงเสร็จ
เราไม่ได้กลับพรุ่งนี้ที่ไหนอ่ะ
ครับใช่
<laughs> สวยครับสวยงามครับเสี่ยแม็กครับ ก็สนใจก็สอบถามได้เห็นได้ข่าวว่าประมาณ10 บ่อใช่ไหม10 ลูกใช่ไหมแถวนี้
ครับแถวนี้10 ลูก
10 ลูกคงจะอยู่นี่อีกนาน คงจะอยู่บ้านผมอีกนานก็คือให้พักอยู่นี่เลย ให้พักอยู่นี่เดี๋ยวให้รถ จัดระเบียบอยู่ข้างหลังจอดได้สบายเลยครับ เทรลเลอร์มีอยู่3 คันเนาะ แล้วก็ ตอนเดียวอีกคันหนึ่งสบายเลยครับหลังบ้านผมแมคโคร4 คันใช่ไหม แมคโคร4 คัน สบายเหลือที่ดินเหลือ <laughs> จอดได้สบายเลยครับ ก็อย่างว่าแหละไม่เป็นไรครับมาจอดอยู่นี่แล้วก็ นี่ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ได้ คิดอะไรนะครับผมไม่ได้คิดว่า คุณมาอยู่ต้องมาเก็บตังค์เก็บนู่นเก็บนี่นะครับ ก็ คือเอาแบบสบายๆเลยง่ายๆ พี่น้องกันเลยมาอยู่มาพัก เล่นกันอยู่นี่ครับ นี่ครับ สวยงามมาก ก็คงจะต้องจอดอยู่นี่แหละแต่วันนี้ผมน่าจะไม่อยู่ครับไป งานดนตรีเนี่ยน่าจะ โรงงานมาแล้วก็ นี่ครับ เดี๋ยวรอ มาแล้วครับ เสริมทัพอีกคันหนึ่งครับ ตรงนี้แหละนั่นน่ะ เถิบขวาอีกเถิบขวาอีก นั่นแหละเอาหัวทิ่มไปตรงนั้นมันจะได้ลงง่ายนั่นน่ะ ได้มั้ง พอ <coughs> อันนี้เอามาจอดใช่ไหมคันนี้ จอดซ่อม ตัวนี้ก็ SK 200มีแต่200เลยครับ นี่ก็เอามาเสริมทับอีก อันนี้ตัวเก่าครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ อันนี้จะเป็นตัวใหม่อันนี้จะเป็นตัวเก่า เอ้ามันจะเหยียบยางเลยเหรอ ป๊าดอู้ เฮ้ย อู้ ถ้ายางไม่ดีนี่ อู้ ขนาดเบรกเนี่ยนะ ถ้ายางไม่ดีนี่เสร็จเลยนะเนี่ย ทีมงานเสียกัน เสริมทัพอีกคันครับเสริมทัพอีกคัน แน่นหมดอะ แมคโครจอดอยู่นี่เทรลเลอร์จอดอยู่นี่แน่นหมดอะ โอ้ แสดงว่าตัวนี้หรือเปล่า อันนี้ 3 คันเลย โอ้ 3 คันเลยไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป ชึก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  3 คันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ